สวัสดีค่ะ มาดูคลิปไปล่องเรือยอร์ชครั้งแรกกันจ้า
ได้อยู่
Mind every day, I'm on your mind too. Make you think about all the shit that I survived through. I be riding around by myself, but that's what pride do. Got you thinking about what you said and how it's not true. There you go with the memories, the grief and the egos, the worst.
You look like someone that I used to know.
กินก่อนกินก่อนไปตรวจแบบว่าเบาหวานขึ้น
คืนแล้วเนาะ
วันนั้นที่มาบ่ายสอง
ป้าไปไหน ไปไหน
ล่องเรือนะครับ ก็เติมอยู่ ยังไม่ทันให้ได้นะ
ไปลง ติ๊กต็อก ไง ป้าวันนี้มาทำอะไรจ๊ะ
มากินเหล้า
มากินเหล้าเหรอคะเมาไหมจ๊ะวันนี้
ยังค่ะ
ไม่เมาเนาะ
อันนี้แค่ ประเดิมประเดิม
ณัฐพลไพบูลย์วันนี้เมาไหม
ไม่เหลือ
กำลังขึ้นเรือแล้วจ้า
นะคะรบกวนอย่าทิ้งกระดาษชำระลงโถนะคะ และในห้องนอนอย่าเอาอาหารเครื่องดื่มเข้าไปทานในห้องนะคะ
มาใครจะไป
ใครเมาเรือ
ไปนอนที่ไม่นอน ไม่อยากนอน เห็ดกับเขาให้แม่กินเห็ดกวางให้แม่กิน
เออ
แล้วก็บอกเอาสูตรที่พ่อสอนพัดนั่นแหละ
เออ
น้ำเปล่าน้ำอัดลม
เรือกำลังออกแล้วจ้า
สามารถเปิดเพลงได้นะคะเชื่อมบลูทูธข้างหลัง
ที่เราดูดบุหรี่ได้ไหม เนี่ยแกมาถ่ายรูปให้ไหม
Staring at the clock, and I guess I'm impatient. I know you just left, but I'm missing you like crazy.
อันนี้ไม่เมา
ไม่เท่มากเลย
ไม่อย่าเอาทิ้งใส่
พอดีทำ ไปถ่ายรูปมันแตงโมอ่ะ มันเมืองเขาความแล้วเนี่ยเขาก็ดูแลเราอยู่
เขารู้อยู่
โยกนะเราก็อย่าไปคิดมัน
เรียนแม่ตลอดเลย
สไตล์อะไรสักชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชอบทำไม อ้าววิ่งไปโฆษณา
ไม่ใช่หมายถึงแม่ผมว่ามีลายอยู่แล้ว
ไปยืนดิ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอไป
ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสมาแบบนี้
วาสนา แล้วที่ย่ำไหนแล้ว ที่ไหนแล้วปะไม่ต้องไม่ต้องมีวันที่ไหนไม่ต้อง
โอ้ยสวยย่าสวยแต่ว่ามันเกลียดมึงไม่ไปไม่ช่วยหรอก
อ่ะมองมองกล้องนะลูกนะ
สวย
อ่ะหนึ่งอ่ะอ่ะหนึ่งสองติดไง
นี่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 ลูก
นั่งลงข้างหน้านะ
เข้าไหม กล้องแตกแน่กล้องแตกแน่
ใครทำไป โอ๊ต เอ๊ะแอปไม่ได้ถ่าย แอปมอง
เออเออเออ ทำอะไรกันอะทำอะไรกันอะ
รุ่นแม่กูเลยรุ่นบ้าเลยรุ่นรุ่นรุ่น
bye bye ทะเลดิ bye bye ทะเลนู่นนู่น เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวพาซันเดย์มาด้วยเนาะ
มาใหม่เดี๋ยวมาใหม่นะครับ
ฝนมาแล้ว เอาขึ้นคนมันคือบ่ดัง เอามาวางไว้ เออมันบ่ดังเลย มันบ่ดัง มันโล่งแจ้ง แกไม่ใช่ลูก นอนบ่ เมา เมาเรือ ยาแก้แพ้ยา ในกล้องอ่ะเขาบอกไป เปิดประตูไปที่ใส่มือถือในกล้องใส่อ่ะ
เฮ้ยเราเพลงเร็วเว้ยเราเพลงเร็วเพลงเร็ว
แต่ใจฉัน